สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พี่พาจะพาเพื่อนๆมาดูไลน์ขนมหวานนะคะที่พี่พาไปดินเนอร์คริสต์มาสอีฟมาเมื่อคืนนี้นะคะเพื่อนๆ ที่โรงแรม Veranda นะคะเขาจัดได้สวยงามมากค่ะเพื่อนๆ ดูผสมผสานระหว่างไทยกับฝรั่งนะคะทำได้แบบลงตัวนะคะแต่ที่นี่เขาจะเน้นเป็นแนวอาหารออกฝรั่งฝรั่งหน่อยนะคะ ไม่ได้เหมือนที่ตอนที่พี่พาไปที่งานลอยกระทงนะคะ ที่โรงแรมอนันตลา อันนั้นเขาจะจัดสไตล์แบบว่าไทยๆนะคะ อันนี้จะออกฝรั่งนะคะ ออกฝรั่ง อันนี้เป็นขนมทองหยิบทองหยอดนะคะ เอามาผสมผสานใส่กับต้นคริสต์มาสสวยงามแบบลงตัวเลยนะคะเนี่ยค่ะ เป็นลายขนมหวานน่ารักน่ารักนะคะเพื่อนๆ ผสมผสานลงตัวกันกับต้นคริสต์มาสสวยๆนะคะลงตัวอย่างสวยงามมากเลยนะคะเพื่อนๆ ขนมหวานของเขาพี่พาก็ทานของขนมเค้กอะไรพวกนี้เนี่ยเยอะมากเลยนะคะ เยอะมากเลย พี่พาก็ทานอยู่เป็นทองหยิบทองหยอดฝอยทองนะคะหนึ่งตะกร้า ตะกร้าเล็กๆ เขาจัดได้สวยงามมากค่ะเพื่อนๆ ของเขาอร่อยมากเลยนะคะบรรยากาศก็ดีดีค่ะเพื่อนๆ ตกแต่งได้สวยงามเข้ากับบรรยากาศคริสต์มาสเลยนะคะเพื่อนๆ ดู เดี๋ยวพี่พาจะให้ดูต้นคริสต์มาสต้นนี้นะคะตอนกลางคืนเขาเปิดไฟสวยมากค่ะ ต้นคริสต์มาสตั้งเด่นเป็นสง่าอยู่ตรงชายหาดเลยนะคะเพื่อนๆ บรรยากาศสวยงามมากเลยค่ะ เป็นมื้ออาหารค่ำ Christmas dinner Christmas Eve นะคะ Christmas dinner Eve ตอนคืนวันก่อนคริสต์มาสนะคะ วันที่ 24 ก็จะเป็น Christmas Eve นะคะ สวยงามมากเลยค่ะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ